สนับสนุนโดย น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ ดีคอเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ใหม่นีเวีย Luminous Skin Glow Serum รู้สึกผิวดู glow ใสขึ้น 3 มิติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บครับ วันนี้วันศุกร์อยู่กับปอนสรันรักครับ
และอ้อนลักษิกาค่ะ
คุณผู้ชมครับยังอยู่กันในสถานการณ์นะฮะที่ต้องติดตามมันอย่างใกล้ชิดเรื่องราวการปะทะกันนะครับระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยสถานการณ์ตึงเครียดมากๆหลังจากที่ฝากฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะครับมีการใช้อาวุธเนี่ยยิงมายังฝากฝั่งไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วสิ่งที่อันตรายแล้วก็น่าเสียใจที่สุดนั่นก็คือผลของการยิงเนี่ยทำให้ร้านสะดวกซื้อรวมไปถึงโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบด้วย
ค่ะ
แล้วมีคน
มีทั้งทางด้านของพลเรือนแล้วก็ทหารที่เสียชีวิตด้วย
ใช่ แล้วคนไทยเนี่ยคุณผู้ชมได้รับการเดือดร้อนมากๆเลยนะฮะก็ต้องมีการอพยพกันไปหนึ่งในคนที่ได้รับความเดือดร้อนและเป็นคนบันเทิงด้วยนั่นก็คือพี่เจี๊ยบกนกพรครับอดีตนักร้องลูกทุ่งค่ายอาสยาม
ค่ะ
คน
เมื่อวานนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีของเราได้มีการติดต่อไปกับพี่เจี๊ยบลักษณะก็คือวิดีโอคอลภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นคือพี่เจี๊ยบเนี่ยคุณผู้ชมฮะต้องเร่งอพยพออกมาจากพื้นที่จริงๆ
ตอนนี้นะ พี่เจี๊ยบกับ พายายนะคะแล้วก็ มันมา เพิ่งได้บ่ทันได้ฮอดเครื่องทาง
ค่ะ
ลองฟังบางช่วงบางตอนไหมตอนที่พี่เจี๊ยบเนี่ยอยู่บนรถครับ
ทางก็บอกว่า อันทางบ้านสะใภ้ อันบักเขมรมันยิงลูกระเบิดไป ถือกตากับยายขาขาดอาการโคม่า แถมถือกหลานอีก อยู่กุดเชียงมุ่นอยู่บ้านกุดเชียงมุ่นเนาะค่ะอยู่ทางเนินหาร้อย
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนบันเทิงคุณผู้ชมครับที่เกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนั่นก็คือพี่อาร์ตพศุตม์นะครับเมื่อวานนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีก็ได้คุยกับพี่อาร์ตเหมือนกันคือพี่อาร์ตเนี่ยแกติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดเลยแล้วก็จะมีการโพสต์การแชร์โพสต์ต่างๆด้วยโดยพี่อาร์ตเนี่ยล่าสุด
ค่ะ ค่ะ ประเทศไทยอย่างเราก็ขอขอบคุณเหมือนกันนะคะ คุณหลุยขอบคุณมาก
นะครับ จริงๆประเทศลาวกับประเทศไทยก็ใกล้ชิดแล้วก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันมาโดยตลอดนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าครับมาตามกันต่อนะครับสำหรับศิลปินดังอย่างพี่ก้องห้วยไร่ก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิง
ๆค่ะ อืม ค่ะ
ที่มีการเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดล่าสุดพี่ก้องห้วยไร่ครับได้มีการบริจาคเงิน1 ล้านบาทครับเพื่อทำโรงทานเพื่อช่วยเหลือผู้อพยพบริเวณชายแดนอีสานใต้ตามกันต่อเรื่องนี้ช่วงหน้าครับ
โอ้โฮ ค่ะ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
เปล่านะ ไม่ได้เอาอะไรมาเลยไม่มี
แซบเกินต้าน
แซ่บ
ชุดแซบเฟสติวัลเริ่มต้น 99 บาท ถึง 27 สิงหาคมนี้
แซบ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
แดดแรง แต่ชุดเรากันแดดได้ ขอเราใช้ใหม่คอมฟอร์ตปรับผ้านุ่มสูตรกันแดด ครั้งแรก UV เซรั่มในปรับผ้านุ่ม ให้ชุดปกป้อง UV 4 เท่า มั่นใจไม่กลัวแดด แล้วหอมด้วยนะ คอมฟอร์ตปรับผ้านุ่มสูตรกันแดด
บ้านและสวนแฟร์มิดเยียจัดใหญ่จัดเต็ม เพื่อคนชอบช็อป ครบจบทุกหมวดที่บ้านและสวนแฟร์มิดเยียแล้วพบกันวันที่ 1-10 สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
ฝากทุกคนติดตาม My Life Photo Book of Becky Rebecca แล้วมาพบกันวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ ในงานมหกรรมนิยายนานาชาติที่สามย่านมิตรทาวน์อย่าลืมมาเป็นหนึ่งใน My Life ของเบกกี้กันนะคะ
สั่งซื้อ My Life Becky Rebecca ได้ที่ 9in.com 9in Application และร้านหนังสือ 9in ตั้งแต่ 30 กรกฎาคมนี้ สนับสนุนโดย Presented by
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
เอสเปรสโซ่เข้มๆ มีเยอะ แต่ถ้าเข้มพอดี ต้องสูตรกาแฟเพิ่มขึ้น 20%ของซูเปอร์เอสเปรสโซ่3 in 1 หอมคั่ว แน่นเข้ม เต็มข้น อร่อย เข้มพอดี สุดลงตัวซูเปอร์เอสเปรสโซ่3 in 1
Glow up, glow more. ใหม่ Nivea Luminous Skin Glow Serum ด้วยไทอามิดอล สาร brightening ประสิทธิภาพดีที่สุดจากนีเวีย ช่วยลดเลือนจุดดำฝังลึก ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยเติมความชุ่มชื้น ลดพิเศษ 299 บาท ถึง 27 สิงหาคมนี้ Nivea is for skin
การเรียนรู้ของเด็กๆ เริ่มจากการได้ทำในสิ่งที่ชอบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 C และ GOS ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus
สนับสนุนโดย ใหม่ไดกิน สบายซีรีส์ สบายงบ สบายใจ ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
คุณผู้ชมกลับมาตามกันต่อค่ะกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งศิลปินคุณผู้ชมครับที่โอ้โหใจบุญมากเลยบริจาคล่าสุด 1 ล้านบาทนะฮะนั่นก็คือพี่